ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยาก success อะไรอะเอาจริงเอาจังกับมันแล้วทำเลยเราไม่ต้องคิดด้วยว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้ อยากลองอะไรลองเลย เพราะว่าเราจะไม่มีวันรู้เลยว่าเราชอบอะไรกันแน่ถ้าเราไม่ได้ลอง โดยไม่มีข้ออ้างใดๆ ไม่มีการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ดูไว้เป็นแรงบันดาลใจ แต่ไม่ต้องเอามากดตัวเอง ด้วยความมันเป็นแม่ค้ามันขายทุกอย่างอะจริงๆเราไม่รู้หรอกพี่ว่าเราชอบอะไร เราก็ขายไปเรื่อย ไม่ใช่ว่าหนูขายกระเป๋าแล้วจะชอบนะ ไม่ใช่นะ คือลองทุกอย่างอะอะไรที่ได้เงินก็คือเอาหมดเลย ไม่เกี่ยง แต่ทีเนี้ยมันมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอเค เราใช้ไปแล้วเราชอบด้วยเราอิน makeup อะเราขอจัดทุกอย่างเลย ก็ผลิตทุกอย่างเลยค่ะที่นำเทรนด์แล้วลูกค้ารู้สึกว่าเออแบบนี้แหละพี่อยากได้แต่ว่าในไทยมันยังไม่มีเอออีนี่มันสุดว่ะมันหาของมาแต่ละอย่างคือแบบได้ใจจริงๆทำไมถึงกล้าพูดว่าของถูกและดี ออก product เยอะขนาดเนี้ยทุกตัวมันจะดีจริงหรอ แต่ผมอยากให้ลูกค้าทุกคนอะมั่นใจเลยว่ามันผ่านหน้าอีแม่ค้ามาหลายรอบแล้ว <laughs> ดีแน่นอนไม่งั้นไม่เอาหน้ามาเสี่ยง ก่อนขึ้นไลฟ์อย่างเงี้ยบิวตัวเองชั่วโมงนึงเนี่ยพี่วันนี้เข้ามากี่บ้านนะแจกทุกบ้านเลย0 บาทไม่เชื่อลอง F ดูวันนั้นคนมา 12,000 จัดไปหาอย่างเงี้ยพี่แล้วเขานะคะว้าวทุกคนคือแบบกรี๊ดตามแม่สินค้าของเราเนี่ยติดอันดับ1เลยเกือบทุกตัวเลยค่ะของ TikTok มีรางวัลด้วยนะจะบอกว่าไม่ได้ไปรับให้น้องไปแทน <laughs> ไม่ได้ไปรับติดอีกงานนึง ทำยังไงให้ขายของดี ทุกครั้งเวลาไลฟ์สดเสร็จนะคะ ดูไลฟ์ตัวเอง4 ชั่วโมงจนจบแล้วมองเลยไลฟ์นี้ขายไม่ดีตรงไหนอันนี้คือคำตอบเลย ไม่มีอุปสรรคเลยค่ะชีวิตคือเราพัฒนาตัวเองตลอดพอเรามาถึงจุดที่มันแบบ success มากๆเงี้ยค่ะมันจะรู้สึกว่าทำไปทำไมทุกวันมันเหนื่อยมันอยากออกไปแบบใช้ชีวิตที่เราแบบหามา คือทุกวันนี้หนูไม่ได้ทำงานด้วย passion นะพี่เพราะเหมือนมันเลยจุดที่แบบมันสุดของ passion เราละแต่ทีเนี้ยความยากคือทำยังไงวะให้ชีวิตมีความสุขกับณตอนนี้และอยากทำงานในทุกๆวัน สวัสดีค่ะชื่ออุ๋มเคลิสนะคะเป็นเจ้าของบริษัท AK Inter Secret ค่ะ ไม่ว่าทำกี่คลิปแตกทุกคลิปเลยแล้วแตกล้านวิวทุกคลิปเลย
3ไลค์ตะกร้าตอนนี้แตกไป 70,000 กว่าหลอดโอ้ยเองก็ปกปิดแบบไม่เกรงใจใครกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะพาให้ดูสีสวยมากทุกคนดูคือที่สุดแล้วเป็นเนื้อ matte เหมาะกับอากาศประเทศไทยมาก
ตอนนี้ก็คือสินค้าของเราเนี่ยติดอันดับ1เลยเกือบทุกตัวเลยค่ะของ TikTok มีรางวัลด้วยนะจะบอกว่าไม่ได้ไปรับให้น้องไปแทน <laughs> ไม่ได้ไปรับติดอีกงานนึง ล่าสุดจะได้รางวัล Outstanding เป็น Top Creator แล้วก็ยอดขาย แทบทุกตัวเลยนะคะพี่ใช่ค่ะถ้า search มาเนี่ยจะเจอเคียวริสอันดับ1 2 3แทบทุกตัวเลยค่ะจะเป็นสกินแคร์อาหารเสริมคือ เยอะค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 13,000 บ้าน เฉพาะ Facebook นะคะ TikTok ก็ 8,000 ค่ะ ส่วน Shopee ก็ประมาณ 1,000 1,200 1,300 ประมาณนี้
ต่อวัน
ต่อวันค่ะรวมประมาณเกือบ 20,000 อยากได้ iPhone <laughs> หลักๆไปขายตลาดง่ายๆเลยก็คือไปขายตลาดนั้นเพราะว่าอยากได้ iPhone เราเรียนอินเตอร์มันต้อง translate มันต้องใช้ iPhone นะคะเพราะว่าถ้าใช้ปกติมันก็จะค้างเนาะชีวิตต้นตอของเรามันไม่ได้มีตังค์เนาะแล้วเราไปอยู่กับแบบเพื่อนๆที่ รวยอะ เราไม่ใช่แบบว่าอยากได้ไปอวดเพื่อนหรืออะไรเงี้ยแต่เราอยากมีให้เหมือนเขาไม่ได้ต่างเพื่อนมากไปขนาดนั้นค่ะจุดเริ่มต้นก็คือเนี่ยแหละอยากได้ iPhone แล้วก็ไปขายของตลาดนั้นถามว่าอายไหมอายนะคะแต่อยากได้เงินมากกว่า คือคิดอะไรไม่ออกตอนนั้นไม่รู้ว่าชอบอะไรเลยพี่แล้วก็ไม่รู้ว่าอยากขายอะไรด้วยแล้วแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยกระเป๋าน่าจะได้นะเพราะว่าผู้หญิงทุกคนใช้กระเป๋าอะไรเงี้ยแล้วก็มองหาตลาดใกล้บ้านไปหมดเลย ปูผ้าเลยผ้าผืนหนึ่งแล้ววางกระเป๋าก็ขายเลยค่ะขายได้บ้างไม่ได้บ้าง เหลือตรงไหนเอาตรงนั้นเพราะว่าทุกที่เขามีเจ้าของแล้วหนูก็จะได้ที่แบบเฮ้ยพูดน้ำตาไหลนะพี่ได้นั่งอยู่หลังห้องน้ำอ่ะแล้วแบบว่าตรงนั้นก็เป็นขี้หมาขี้หมาจริงๆหนูก็ต้องมากวาดขี้หมาออกก่อนแล้วก็เอาผ้าปู ก็คือเหลือที่เดียวอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่เอาตรงนั้นมันก็ไม่มีใครเอาอะพี่เรื่องนี้หนูพูดจริงๆเลยแบบนึกออกไปแล้วแบบทำได้ไงวะ จุดเปลี่ยนคือเพื่อนแนะนำคือวันนั้นไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าเฮ้ยมึงกูแม่งขายไม่ได้สักใบฝนตกอีกตอนนั้น Facebook มายุคแรกเลยเพิ่งจะมีได้แบบไม่นานค่ะพี่เพื่อนก็บอกเฮ้ยไปไลฟ์สดดีเดี๋ยวกูเป็นหน้าม้าให้มึง ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วแต่ผ่อนด้วยนะพี่ไม่ได้ซื้อสดนะ iPhone ไลฟ์ค่ะทีนี้เราก็แบบเริ่มเลยเอาเลยเพราะว่าเรามีของเดิมอยู่แล้วก็คือกระเป๋าเพื่อนก็ช่วยกันสุดฤทธิ์เพื่อนก็บอกว่าเอาไปไลฟ์วันแรกมึงไลฟ์เลยแล้วก็เลยบอกเพื่อนว่าแล้วใครจะเม้นกูว่าไม่มีลูกค้าเลยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนก็จะช่วยกันแบบ CF CF ผมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะเกือบเรียนไม่จบนะคะเพราะติดขายของ <laughs> เพราะว่าวันนั้นเป็นวันสอบแล้วมันต้องอ่านจำไงคะใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเอาไงดีวะหรือจะไม่ไปสอบว่ามันขายดีเพราะว่าช่วงนั้นนะคะมันติดลมด้วยแล้วตอนนั้นหนูอยู่ปี 4คนดู 1,500 มันสุดๆเลยอะในชีวิตตอนนั้นขายดีมากแต่พอเราขายไปสักพักแบบมันตันลูกค้าได้รุ่นเดิมๆแล้วมันเหมือนเขาก็ตันเหมือนกันหนูก็เลยมองว่าตลาดกระเป๋าเริ่มเอาละเริ่มเงียบทีนี้เราก็เลยแบบว่ะลูกค้าก็ไม่ไหวแล้วถ้าเรามองว่าเฮ้ยตลาดตอนนี้อะไรที่มันเอาแล้วอะเรากล้า move เลยเราเปลี่ยนเลยเราไม่รอ เราเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้ารีดเพชรคือต้องบอกว่าตอนขายกระเป๋าเรารู้สึกว่าเราชอบเราอินนะอันนี้เราทำได้เต็มที่แต่พอเรามา move เปลี่ยนเป็นขายเสื้อผ้าเพราะเรามองว่าเฮ้ยร้านอื่นขายดีแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราก็น่าจะทำได้เหมือนกันแต่พอไปทำจริงๆละไม่ใช่ตัวเอง เลิกขายเสื้อผ้าเพราะว่าท้องแล้วใส่ไม่ได้จิปาถะมาเลยตอนนั้นมันเป็นช่วงด้วยคนก็แบบซื้อของใช้ในบ้านเยอะ ก็ขายทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าจิปาถะเนี่ยจะเป็นช่วงพีคที่สุดที่คนดูแบบ up level มากที่สุดสนุกมากตอนนั้นเพราะว่าได้ออเดอร์แต่ไม่ได้เงิน <laughs> กำไรน้อยมาก คือตอนที่ท้องอะค่ะพี่ มันกินอร่อยมากอะ น้ำหนักหนูเกือบ95จาก60นะพี่มันอ้วนมากบวมตัวใหญ่แล้วแบบพังแล้วแก่ใช่แล้วเราก็เลยมองแล้วรู้สึกว่าไม่ได้แล้วกูต้องดูแลตัวเองแล้วไม่ไหวนี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้แบบอยากดูแลตัวเองแล้วก็เริ่มมาทาครีมโบกทุกวันแล้วก็กินอาหารเสริมพอเหมือนเราดูแลตัวเองแบบจัดเต็มอะแล้วมันว้าวอะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราขายสิ่งเนี้ยให้ลูกค้าลูกค้าจะประทับใจขนาดไหนวะ ด้วยความมันเป็นแม่ค้ามันขายทุกอย่างอะจริงๆเราไม่รู้หรอกพี่ว่าเราชอบอะไรเราก็ขายไปเรื่อยไม่ใช่ว่าหนูขายกระเป๋าแล้วจะชอบนะไม่ใช่นะคือลองทุกอย่างอะอะไรที่ได้เงินก็คือเอาหมดเลยไม่เกี่ยงแต่ทีนี้มันมีจุดพีคจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอเคเราใช้ไปแล้วเราชอบด้วยเราอินดันหยิบแบบเซรั่มตัวที่เราใช้ขึ้นมาแล้วเราสื่อสารให้ลูกค้าฟังปกติจิปาถะมันก็ขายได้เยอะอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันขายได้เยอะกว่า แม่งมีความสุขว่ะได้ถ่ายทอดอะไรที่มันเป็นตัวเองสนุกเหมือนบอกเพื่อนมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่อยากเอาจริงทางเครื่องสำอางเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเจอตัวเองอะพี่อ่ะกูเจอแล้วเนี่ยตัวกูอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนอะดูก็ใช้เซรั่มตัวหนึ่งที่ไม่ใช่แบรนด์ของเราเนาะและทีเนี้ยเหมือนเอาเข้ามาขายเยอะๆปุ๊บเนี่ย เราทำราคาแล้วทีนี้มันเกิดการตัดราคาเรารู้สึกเราเสียใจที่เราปั้นสินค้าตัวนั้นมาแบบดีมากแต่ทำไมราคามันถึงพังลงอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันต้องเป็นแบรนด์แล้วละพอเป็นแบรนด์เราปุ๊บเนี่ยเราคุมคุณภาพได้เราเลือก partner โรงงานที่แบบระดับต้นๆเลย มีคำถามตรงนี้เยอะมากทำไมขายถูกเธอบอกของเธอดีทำไมเธอขายถูกทำไมถึงกล้าพูดว่าของถูกและดีออก product เยอะขนาดเนี้ยทุกตัวมันจะดีจริงหรออาอุ๋มต้องบอกก่อนว่าเราลงของเป็นล้านชิ้นเราจะ list รอบเดียวเลยค่ะรวมออกมาคือราคาต้องดีแล้วก็สารสกัดพวก ingredient อย่างเงี้ยค่ะ partner เรานำเข้าเองพี่เชื่อไหมหนูวางแผนการผลิตสินค้านานมากกว่าจะออกแต่ละตัวเนี่ยเนื่องจากเราใช้เวลา test นานไงคะแต่บางที product มันออกพร้อมกันคนก็จะมองว่าออกทีนึงเยอะๆสินค้าไม่มีคุณภาพแต่จริงๆเรา test มาตุ้มพัฒนามานานแล้วเวลาสินค้ามันออกจะออกมาพร้อมกันแต่ผมอยากให้ลูกค้าทุกคนอะมั่นใจเลยว่ามันผ่านหน้าอีแม่ค้ามาหลายรอบแล้ว <laughs> ดีแน่นอนไม่งั้นไม่เอาหน้ามาเสี่ยง ก็เป็นจุดพีคที่หนูอะอยากขายเครื่องสำอางเพราะว่าเราเป็นคนชอบบอกต่อสิ่งดีๆเพราะว่าผู้หญิงทุกคนอะก็อยากเจออะไรที่มันจริงใจเราอยากให้แบบผู้บริโภครู้ว่าเราไม่หลอกเขาอะเฮ้ยลูกค้าหนูใช้ตัวเนี้ยโคตรดีแต่ทีเนี้ยเราอยากจะบอกลูกค้าว่ามันเกิดขึ้นจริงจากอะไรขยี้เลยแม่มันเป็นไปได้เพราะสารสกัดตัวนี้นี่จากงานวิจัยระดับโลกแบบนี้แบบนี้แบบนี้ จะดูเป็น by case ถ้าลูกค้าแพ้เนี่ยเราจะให้ปรึกษาเบื้องต้นกับแอดมินลูกค้าต้องทำยังไง ตรงนี้เกิดจากของทางร้านไหม แต่ถ้าเป็นเคสแพ้จริงอะค่ะ เราจะให้คุยกับ Insert Development ที่เป็น consult เลย เช่นลูกค้ามีปัญหาแพ้ คุยกับผู้เชี่ยวชาญทางวิทยาศาสตร์ได้เลย แนะนำตามขั้นตอนเลยค่ะ อุ๋มบอกลูกค้าเสมอว่าลูกค้าวันนี้นะ จ่ายตังค์ให้เรานะ เราดูแลตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่หน้าไลฟ์สดยังไงหลังบ้านเราดีอย่างนั้น ลูกค้าทานไม่เป็นถามเราได้ตลอด เรามีคำตอบให้ลูกค้าแบบชัดเจน แล้วก็ดูแลจนจบเลย อันนี้จุดแข็งเหมือนกัน ก็คือหลังบ้านเราจะแน่นมาก คือเราจะไม่ได้แบบมีแค่ทีมน้องๆแอดมิน เราต้องมีเบื้องหลังที่มัน strong ถ้าเราอยากจะเก็บลูกค้าให้อยู่อ่ะ หนูจะไม่ได้มองการตลาดแค่บ้านเรา เป็นหลักคือเรามองพี่จีนเลย เพราะว่าพี่จีนเนี่ยเก่งเรื่องแต่งหน้าเหลือเกิน ก็ผลิตทุกอย่างเลยค่ะที่นำเทรน makeup อะเราขอจัดทุกอย่างเลย เช่นอายแชโดว์สีนี้ในไทยไม่ค่อยมี หนูจัดเลย แล้วลูกค้ารู้สึกว่าเออแบบนี้แหละพี่อยากได้แต่ว่าในไทยมันยังไม่มี เอออีนี่มันสุดว่ะ มันหาของมาแต่ละอย่างคือแบบได้ใจจริง
แล้วแต่สลับทาได้เลยทาเปลือกตาติดโคตรแน่น คือติดหนึบติดแน่น feel ฝังกาวเลยแล้วไม่เหนียวลูกตาด้วยนะ
ตอนแรกเนี่ยเราขายใน Facebook แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากขยายฐานลูกค้า ตอนแรกเข้าไป TikTok เข้าไปลองขายเลย แรกๆคนดู 10 คน ก็สู้อยู่งั้นทั้งเดือนนะพี่ เพราะว่าเรามันเป็นแม่ค้าสายไฟอยู่แล้วอ่ะหนูก็ลองเดือนหนึ่งคนดูแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจาก 20 เป็น100 คนอย่างเงี้ยค่ะ เราได้ออเดอร์ แล้วมันเป็นฐานลูกค้าใหม่ มันรู้สึกตื่นเต้นกว่าแบบเฮ้ยการที่เราไลฟ์ Facebook คนดู 7-8 พันอันเนี้ยคือเหมือนเราผ่านมาแล้ว แต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบเริ่มใหม่เลยอะพี่ เป็นที่ใหม่ที่ไม่มีใครรู้จักเราเลย อันนี้คือมันท้าทายตัวเองมาก กว่าลูกค้าจะขึ้น ใช้เวลาประมาณ 6 เดือน TikTok นี่คือหินที่สุดเลย มันมา peak ช่วงที่คลิปวิดีโอแตกสร้างตัวตนก่อนค่ะทำคลิปวิดีโอให้มันไวรัลพอคลิปไวรัลปุ๊บคนจะ follow เยอะค่ะ แล้วก็เข้ามาติดตามไลฟ์สดเรา อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่เข้ามา TikTok แบบจริงจังตอนแรกเราจับจุดไม่ได้หรอกพี่ จะมีคลิปหนึ่งพี่ หนูตั้งใจมากอ่ะคนดูกลัวว่ะที่หนูรู้สึกว่ามันเครียด แล้วมีคลิปหนึ่งทำเล่นๆ เดินอยู่ในบ้าน หนูก็ทำไปแบบเออพลอยเรียกพี่ดิ เออเดี๋ยวพี่จะไปทำไปทาแป้งถามพี่หน่อย แม่ทาแป้งอะไรอ่ะหน้าใบจัง ก็แป้งตัวนี้ไง จึ้งป่ะ จึ้ง โอเคล้านวิวเลย
แม่ใช้แป้งอะไรอ่ะหน้าไบรท์จัง
แป้ง KO ไง ไม่ต้องขายแบบตรงๆ ขายแบบเพื่อน ขายแบบ entertain แล้วลูกค้าเขาชอบอะไรแบบ real ๆ ไม่ประดิษฐ์เยอะ ลูกค้าเขาจะรู้สึกว่าเออแม่งชัดเจนว่ะพิสูจน์ได้ เอาซื้อจบ ทุกครั้งเวลาไลฟ์สดเสร็จนะคะ ดูไลฟ์ตัวเอง 4 ชั่วโมงจนจบ แล้วมองเลยไลฟ์นี้ขายไม่ดีตรงไหนพลาดเลยวิวันนี้หน้าบึ้ง วันนี้พูดไม่ค่อยเพราะเลย วันนี้ entertain ลูกค้าไม่สุดติดเล่นไปหน่อย วันนี้ไม่สวยแต่งหน้าไม่จึ้ง ปรับเลยค่ะไลฟ์หน้าหนูปรับเลย อันนี้คือคำตอบเลย คือเราเตรียมพร้อมสำหรับแคมเปญมันไม่ใช่แค่แม่ค้าพร้อมแต่สต็อกต้องพร้อมมากๆเพราะว่าการที่เราจะไปถึงยอดที่ได้อันดับหนึ่งอะหนู plan ไว้เลยโอเควันนี้มีแคมเปญไลฟ์กี่วันวันนี้ต้องทำยอดเท่าไหร่ราคาเท่านี้ต้องขายให้ได้1,000 ชิ้นจะได้เงินทั้งหมดเท่านี้คือเราทำการบ้านไปเลยเราจะต้องมีการแบบจัดวางตัวเปิดตัวนาทีทองตัวทำยอดแล้วก็ energy ด้วยต้องพุ่ง
ลูกค้าจะรู้สึกสบายหน้าแล้วมันจะ bright อันนี้ผมชอบมากชอบมากๆแล้วลูกค้า feedback กลับมาเยอะมาก
สำคัญสุดยิ่งกว่าทุกอย่างนะพี่ยิ่งกว่าของคือคนขายถ้าวันนั้นเรารู้สึกว่าไม่สวยอะหนูไม่ขึ้นไลฟ์เลยทุกๆครั้งที่แบบจะเป็นแคมเปญใหญ่หนูต้องมั่นใจว่าวันนั้นฉันจึ้งเพราะว่าเรามันเขาเรียกว่าความมั่นใจเนาะพี่มันส่งให้เราแบบจัดเต็มได้6 ชั่วโมงนั้นอะทุกๆครั้งที่มันมีการ drop ของเสียงลงไปอะของ energy เราอะ ลูกค้าสัมผัสได้ออกเลยเราก็บิวตัวเองตลอดทั้ง6 ชั่วโมงว่ามันจะต้องโคตรตื่นเต้นตลอดเวลาตอนนี้มีน้องๆช่วยบิวอย่างเช่นเนี่ยพี่วันนี้เข้ามากี่บ้านนะแจกทุกบ้านเลย0 บาทไม่เชื่อลอง F ดูวันนั้นคนมา 12,000 จัดไปค่ะคนทั้งครั้งว้าวทุกคนคือแบบกรี๊ดตามแม่แล้วก็แจกไป 12,000 บ้านพี่แล้ววันนั้นปิดยอดขายที่ประมาณ 35,000 บ้านเป็นยอดที่ peak ที่สุดที่หนูเคยขายของมาเลยหนูก็เลยรู้สึกว่าใจแลกใจแม่งเป็นงี้ว่ะการที่เราจะเอาเงินลูกค้าไปแลกใจลูกค้าก่อนอันนี้ก็เป็นความบ้าบิ่นของเคลลี่เหมือนกันสุดกันทั้งทีมค่ะพี่คือทีมเวิร์กเลยน้องเก่งมากคือมันจะมีช่วงแบบผ่อนเบากำลังบิวแล้วปิดเลยปิดขายเลย engage ของเราที่เราได้อันดับหนึ่งก็คืออะไรรู้ไหมคะ stat หลังบ้านก็คือการเข้าชมนานที่สุด ต่อลูกค้า1คนปกติเนี่ยประมาณ30 วิ1นาทีก็เลิศอันนี้ของลูกค้าเราเนี่ยถ้าปัด feed เราเขาหยุดกันคนละ8นาทีแล้วทีเนี้ยพอเราหยุด8นาทีปุ๊บ TikTok ส่งคนมาว่าโอเคไลน์นี้มันมีประสิทธิภาพอันนี้ก็เป็นจุดแข็งคือเราดึงลูกค้าเอาอยู่ เป็นอารมณ์แม่ค้าเนาะถ้าอารมณ์ไม่ดีมันไม่อยากขึ้นไลฟ์อะพี่แต่ถามว่ามันจะทำอย่างนั้นได้ไหมมันไม่ได้เราไม่ใช่เด็กเราอยู่ในจุดที่แบบลูกน้องเยอะแล้วมันเป็นบริษัทค่ะมันขับเคลื่อนด้วยเงินทุกๆวันถ้าเราไม่ทำต้นทุนเรามันขึ้นมาทุกวัน คือทุกวันนี้หนูไม่ได้ทำงานด้วย passion นะพี่เพราะเหมือนมันเลยจุดที่แบบมันสุดของ passion เราละแต่ทีเนี้ยความยากคือทำยังไงวะให้ชีวิตมีความสุขกับณตอนนี้และอยากทำงานในทุกๆวัน main point หลักหนูอะเราทำด้วยหน้าที่ของเราเราตื่นขึ้นมาปุ๊บลูกน้องรอทำงานอยู่30คน เรามีอะไรให้เขาทำ ทั้งอาทิตย์หนูจะไลฟ์แค่วันเดียวเพราะว่าพอมันสุด passion แล้วเราหมดแรงบันดาลใจเหมือนกันว่าจะต้องทำเงินทุกวันเราเลยมาแล้วอะพี่มันก็อยู่ในจุดที่ว่าเฮ้ยทำยังไงให้ไลฟ์วันเดียวอะแต่ได้พักยาวอะวันนั้นจะเป็นวันที่ฉันจะต้องขายให้ได้เยอะที่สุดแล้ววันนั้นตั้งใจเพราะว่าการที่เราออกมาแล้วเราไม่ตั้งใจอะหรือว่ามันดูน่าเบื่อพี่ลูกค้าเขามาครั้งแรกเขาไม่ประทับใจรอบต่อไปเขาไม่มาละเขาจะรู้สึกว่าแม่ค้าคนนี้น่าเบื่อมากหนูจะตั้งใจมากเลยพี่ต่อให้วันนั้นหนูไม่ได้อยากไลฟ์อะแต่ว่ามันคือหน้าที่ที่เราแบบเหมือนเปิดสวิตช์กูมาละอีแม่ค้าคนนี้มาละ บางคนก็บอกว่าการมีชีวิตที่ดีเนาะต้อง work life balance แต่ความเป็นจริงอ่ะมันไม่มีจริงนะพี่แล้วก็ work life balance เลยนั่นน่ะ work every time จบ <laughs> ทำทั้งวันทั้งคืนคือสำหรับหนูอ่ะงานมันคือชีวิตไงคะการที่มันจะ work life balance ได้อะมันทำไม่ได้จริงๆใช่ค่ะก่อนจะนอนเราก็คุยงานตี 3ตี 4บางทีหนูคุยงานถึงตี 5ในวันที่เราจะต้องไลฟ์เราก็จะไม่คุยงานเลยเพราะว่าวันนั้นเราขอโฟกัส หลังจากจบไลฟ์สดปุ๊บเราก็จะวางแผนงานต่างๆเรา ถ้าถามว่าชีวิตนี้ต้องการอะไรมากพอเราอยู่ในจุดที่เรา success แล้วอะพี่มันต้องการเวลาส่วนตัวของชีวิตก็คืออยู่กับครอบครัวสำหรับหนูคือความสุขคือขออยู่กับลูกแค่นี้เลยพาลูกไปเที่ยวแค่นี้คือโคตรมีความสุขเลยพี่ เคยคิดอยู่ว่าอยากเกษียณอยากใช้ตังค์อยากเที่ยวตอนนั้นอะท้องลูกชายน้องอาลานเนาะแล้วติด หยุดเลยพี่หนูหยุดเดือนนึง คือมันรู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีค่าพี่แบบว่ามันอยู่บ้านเป็นวันนอนใช้เงินก็แล้วกินก็แล้วไปเที่ยวก็แล้วไปต่างประเทศก็แล้วแบบโคตรหน่อยเหมือนนอนผักเปื่อยอยู่บ้านเหมือนคนที่แบบไม่มีค่าเรารู้สึกแบบนั้นเราก็เลยแบบขอที่บ้านไลฟ์บอกว่าไม่ได้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเศร้าเศร้าแน่ วันนั้นออกมาไลฟ์วันแรกคิดถึงลูกค้าออกมาแบบไลฟ์เมาส์มอยร้องไห้คือวันนั้นเปิดไลฟ์มาปุ๊บ <laughs> คิดถึงอะสิ่งเนี้ยมันไม่ได้ทำเพราะว่าเราอยากได้เงินแล้วมันคือชีวิตของเราแล้วมันคือสิ่งที่แบบเราชอบแล้วเราอยากทำ มันคือความสุขของเราอะตอนแรกคนดูหนูมา 2-3 พันเนาะพอหนูกลับมาคนดู 8-9 พัน หลังจากนั้นก็พุ่งเลยใช่ค่ะ ลูกนี้หายไปสักเดือนนึงก็ดี <laughs> ถ้ารู้ว่าลูกค้าจะพุ่งขนาดนี้ ลูกน้องทิ้งไม่ได้เลยคืออุ๋มบอกได้เลยว่าพนักงานที่อยู่กับเราอะรักมากทุกคนรักพี่อุ๋มพี่อุ๋มรักทุกคนทุกคนอะทำงานตั้งใจมากๆคือพนักงานอุ๋มไม่ได้เยอะ30 คนแต่เขาสามารถแพ็คออกได้วันละ10,000 บ้านทุกวันเรามองว่าอุ้ยความเป็นจริงเราต้องใช้เป็น100 คนนะจะแพ็คขนาดนี้เขาสุดกับเรามากเพราะฉะนั้นในวันที่เราแม่ง success แล้วอะเราทิ้งเขาไม่ได้เขาอยู่กับเราต้องลืมตาอ้าปากได้ด้วยนะทุกๆวันสำคัญเราก็มีแบบมีทิปมีอะไรอย่างเงี้ยมีโบนัสให้ทุกปีอย่างเงี้ยค่ะค่าขยัน
นี่คือที่มาของการติดแอร์ในโกดังให้ลูกน้อง ที่แรกที่เคยเห็นมา
อ่ะ โอเคคือตอนนั้นหนูขายจิปาถะเนาะมันเป็นโกดังคือร้อนมันไม่ใช่สาเหตุแต่ลูกน้องหนูมันเป็นผู้หญิงแล้วมันร้อนมันอบพี่แล้วฝุ่นมันเยอะมาก8 ชั่วโมงอ่ะเดินหยิบออเดอร์หยิบออเดอร์อ่ะน้องมันเหนื่อยมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้ามันขี้เหร่มันไม่ยอม <laughs> หนูจะชอบมากเวลาลูกน้องมา request อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เก่งทุกเรื่องอ่ะบางทีข้างหลังเขารู้มากกว่าเราเอาวะ ซื้อที่ใหม่เลย วางแผนเลยว่าเราจะติดแอร์ให้พนักงานหลังจากนั้นก็คือน้องๆทำงานกันแบบเต็มที่กว่าเดิมน้องๆทุกคนเขาก็ขอบคุณ คือปัญหาไลน์แพ็คไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่ามันมีสลิปปลอมมันมีการแชร์สลิป มีการวนสลิปหนูขายเป็นหมื่นหมื่นบ้านเนี้ยหนูเช็คไม่ไหวนะ แล้วมันจะมีสลิปที่แบบปลอมมาจริงๆอ่ะแล้วแนบเข้าไประบบอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีระบบก็ไม่สามารถแบบดูได้ว่าเป็นสลิปปลอม เพราะบางทีลูกค้าหนูว่ามีปัญหาเลยรู้ไหมพี่ โอนผิดที่ <laughs> โอ้ยส่งสลิปมาตอนเช้า ไม่ใช่ชื่อ AK ค่ะลูกค้าอะไรเงี้ยก็สงสารลูกค้าไม่อยากให้ลูกค้ากรอกยอดผิดไปมาด้วย ต้องบอกว่าตอนแรกที่เปิดใจอะค่ะ เราเคยใช้ระบบอะไรที่แบบเฮ้ยทำง่าย น้องๆที่ไม่ต้องมีความรู้มากมายทำได้ แต่พอเรามาเจอฟังก์ชัน JT อะพี่เชื่อปะหนูไม่เคยเป็นไข้เลยนะ วันนั้นหนูเป็นไข้อะจริงๆไม่โกหกเลย คือวันนั้นยืนฟังแบบคือแบบหูฟังก์ชันเยอะไปหมด คือตอนแรกเราก็ไม่เปิดใจเพราะว่าเราเคยใช้อะไรง่ายๆพี่เราก็อยากให้น้องได้ใช้อะไรง่ายๆ ด้วยความเป็นเจ้านายเนาะเรารู้สึกว่าเฮ้ยแชทมันก็เยอะแล้วไปเพิ่มงานให้น้องมันปะวะเนี่ยเรากลัวแบบไปเพิ่มความเครียดให้เขาอะเราก็เลยรู้สึกว่ากลัวน้องๆมันลาออกเพราะว่าเขาเป็นพนักงานประจำแล้วเขาเป็นทีมที่เรารักด้วย อันนี้แหละก็เป็นจุดที่แบบว่าลองพักดู ออกไปใช้อันแบบอันเดิมก่อนที่ง่าย ๆ ดีกว่าอะไรเงี้ย แพ้ความน่ารักเจ้าของ <laughs> อันนี้จริงๆคุณหนุ่มตรงไหนไม่ได้ปรับเลยผมปรับเลย เช่นหน้าตาฟังก์ชันนู้นนี่นั่นใช้ยากเกินไป แล้วเขาปรับให้แบบตามที่เราอยากจะใช้อ่ะพี่คือหนูไม่เคยเจอระบบที่แบบสั่งได้ดังใจอ่ะคือเขาก็ชัดเจนว่าเขาจะปรับให้เรา พอเราเปิดใจกลับมาลองใช้แรกๆมันยากแหละเรารู้สึกว่าเราอยากได้ระบบที่มันเหมือนมันมีให้สแกน QR แล้วไม่ต้องกรอกเลขบัญชีกรอกยอดเนี้ยพี่เรารู้สึกว่าว่ะมันตัดยอดออกไปเลยมัน 100% แล้วมันทำให้พนักงานไม่ต้องมานั่งเช็คยอด 1 2 3 น้องๆบอกว่าพี่อุ๋มการแพ็คมันไวขึ้นมันกรอง SKU ได้ซึ่งสินค้าอุ๋มมันเหมาะกับการกรอง SKU มากอย่างเช่นลูกค้าสั่งคอลลาเจนมา100 บิลปกติมันก็ random อะพี่มีทุกออเดอร์เนาะรวมกันตอนนี้มันก็แบบกรองเฮ้ยคอลลาเจนปึ้งหนึ่งทีเนี้ยไลน์แพ็คแบบปุ๊บหยิบง่ายมากก็จะแบบไปหยิบออเดอร์ใครออเดอร์มันเลยมันง่ายมันทำให้ น้องๆทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นแอดมินหรือว่าไลน์แพ็คอะโอ้ชีวิตโคตรดี แต่ก่อนแพ็คได้วันละ 3,000 บ้านเองพี่แล้วพนักงานเยอะกว่านี้นะตอนนี้คนแพ็คอยู่ที่ประมาณ30 คนมันแพ็ควันละ10,000 บ้านอะจนหนูบอกว่ามึงพอก่อน <laughs> กูขายไม่ทัน <laughs> ตอนนี้ปกติพ่อค้าจะเป็นคนเช็คสลิปปลอมนะพี่ตอนนี้มันไม่ตื่นเลย <laughs> มันบอกว่าหมดหน้าที่แล้วกูนอน <laughs> พอมีระบบเนี้ยอันเนี้ยหนูบอกเลยนะ พนักงานโคตรว่างเลย <laughs> แต่ก่อนหนูใช้แอดมินเยอะมากประมาณ 7-8 คนก็ไม่พอสมมติหนูขายหมื่นแชทก็ต่อหมื่นแชทอะแต่ทีเนี้ยมันมีอะไรที่แบบเข้ามาทำให้มันใช้ชีวิตง่ายขึ้นอะแต่ก่อนนะลูกค้าแบบเฮ้ยน้องอุ๋มเอานี้ออกให้พี่หน่อยอันนี้ F แล้วแต่ไม่อยากเอาอะไรเงี้ยแต่ว่าทีเนี้ยจัดการเองเลยจ้ะ <laughs> จะลบจะเพิ่มจะบวกแม่จัดเลยแม่อะไรอย่างเงี้ยปัญหาจะเหลือน้อยมากแชทน้อยมากตอนนี้แอดมินหนูใช้3คนจริงๆระบบเนี้ยพูดเลยว่า no spon แบบจริงๆเลยนะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรารักอะแล้วเขาก็ดูแลดีน่ารักหลายๆอย่าง support หลายเรื่องเป็น partner ที่น่ารัก ในธุรกิจในตอนนี้ค่ะเรามองว่าตรงเนี้ยเราชอบที่สุดแล้วแล้วเราก็ยังไม่ได้มองอย่างอื่นเลยว่าเราอยากจะทำอะไรแต่เราแค่มองว่าเราจะทำยังไงให้แบบบริษัทโตไปได้ต่อให้ไม่มีเรากำลังฟอร์มทีมเพื่อแบบปั้นน้องๆขึ้นมาแทนเราจะมีทีมไลฟ์ที่แบบคุณภาพลูกค้าต้องติดสินค้าไม่ใช่ติดแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนนี้ลูกค้าส่วนมากติดสินค้าค่ะแล้วก็เริ่มติดแม่ค้าเนี่ยน้อยลงเพราะอะไรเพราะว่าอุมาให้น้องในทีม เริ่มขึ้นมาไลฟ์ทุกวันเราสร้างให้ลูกค้าแบบชินกับเขาในทุกๆวันแล้วเราไม่ต้องออกมาเองบ่อยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่ก็เป็นแพลตฟอร์มนั้นอะยกให้น้องไปเลยค่อยๆปั้นค่อยๆดันเขาขึ้นมาให้แบบลูกค้าเปิดใจรักน้องจะติดหน้า Shopee แล้วหนูจะไม่ออกเลยเพราะว่าจะให้ติดหน้าน้องไปเลยคือเราอะให้น้องมาขายจริงแต่อุ๋มมาไม่กดดันยอดน้องเลยพี่วันไหนน้องบอกพี่อุ๋มวันนี้หนูขายไม่ได้ยอดเลยไม่เป็นไรเก็บประสบการณ์ไปเหอะมันมีวันเงียบมันมีวันปังเราไม่ได้คาดหวังยอดนะพี่เราแค่อยากได้ออเดอร์ไปให้เด็กๆเดินแค่นั้นก็พอแต่น้องสามารถทำได้ใช่จากการที่เราอะบอกว่าต้องทำยังไง ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยาก success อะไรอะเอาจริงเอาจังกับมันแล้วทำเลยเราไม่ต้องคิดด้วยว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้แต่ขอให้ได้ลองก่อนคือเรา success จากจุดนั้นเลยคือเราลองทุกอย่างแล้วทำมันแบบสม่ำเสมอแล้วตั้งใจคือออกมาทุกครั้งอะใส่สุดเลยเฮ้ยวันนี้มีแรงเท่าไหร่จัดให้สุดอยากทำอะไรทำอยากลองอะไรลองเลยเพราะว่าเราจะไม่มีวันรู้เลยว่าเราชอบอะไรกันแน่ถ้าเราไม่ได้ลองอยากให้ทำมันทุกๆวันโดยไม่มีข้ออ้างใดๆไม่มีการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครดูไว้เป็นแรงบันดาลใจแต่ไม่ต้องเอามากดตัวเองสมัยก่อนเนาะก่อนที่หนูจะคนดูแบบขึ้นหมื่นเงี้ยพี่คนดูมาหลักร้อยพันหนึ่งเงี้ยค่ะเรามองว่าสักวันหนึ่งอยากไปอย่างนั้นมากๆสักวันฉันจะไปถึงแล้วพอวันที่มันไปถึงพี่เชื่อป่ะน้ำตาไหลเลยสิ่งที่เราแม่งปักปูมาตั้งแต่แรกอะมันออกผลแล้ว เพราะฉะนั้นทำไปเหอะอย่าหยุดเดี๋ยวจะเจอตัวเองเองพอเรามาถึงจุดที่แบบว่าเราต้องแบกรับด้วยเนาะมันหลายองค์ประกอบอะมันไม่ใช่แค่ความสุขอย่างเดียวแต่ด้วยภาระหน้าที่หลายๆอย่างที่เราไม่สามารถหยุดทำได้ เพราะฉะนั้นอีกคำคมหนึ่งถ้า success แล้วถ้าขี้เกียจให้ลงมือทำทันทีอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
และทั้งหมดนี้คือที่มาของคำว่าสวยและก็ต้อง
<laughs> รวยมาก <laughs>